สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสมิตนันท์กรแก้วค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนิงค่ะ กำลังศึกษาอยู่ที่คณะวิทยาการสื่อสาร สาขานวัตกรรมการออกแบบและสร้างสรรค์สื่อ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ชั้นปีที่สองค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายอมรีลาเต้คณะรัฐศาสตร์ เอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ชื่อเล่นชื่ออาร์มครับ
ค่ะ ชื่อนางสาวโนอารีซานดะแซ เรียนอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี คณะวิทยาการสื่อสาร สาขานิเทศศาสตร์ชั้นปีที่สองค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ขอเกริ่นก่อนว่าส่วนตัวเป็นคนที่อยากทำกิจกรรมตั้งแต่เด็ก เป็นคนที่ชอบทำกิจกรรมตั้งแต่เด็ก ซึ่งพอเรามาเข้ามหาวิทยาลัยปุ๊บ เราก็ได้มีโอกาสในการทำกิจกรรมเยอะแยะมากมาย โดยส่วนตัวก็มีโครงการหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาศักยภาพตัวเองได้เยอะมากก็คือพัฒนาโครงการ By Freshie เป็นโครงการที่เราต้องเป็นเฮดหลักในการเป็นกลุ่มนำของกิจกรรมโครงการทั้งหมด ซึ่งส่วนตัวคิดว่าในการพัฒนาศักยภาพตรงนี้ค่ะ มันทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น และก็มีความคิดที่โตขึ้นในบางเรื่องในบางมุม จากจากส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่เคยเป็นคนที่ใจร้อน เคยเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความอดทน และก็เคยเป็นคนที่ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น แล้วพอเรามาทำกิจกรรมอะค่ะ กิจกรรมก็ทำให้เรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น เพราะการที่เราได้พบปะเพื่อนฝูง พบปะคนหลากหลายรูปแบบ มันทำให้เราเรียนรู้ที่จะอยู่กับเขา แล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตัวเองเพื่อให้เข้ากับสังคมให้ได้มากขึ้นค่ะ เหมือน การที่เรามาทำงานตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่ว่าเรามาแข่งขันกัน การทำกิจกรรมตรงนี้ไม่ใช่ว่าเรามาแข่งขันเพื่อให้แกเด่นกว่าให้เราเด่นกว่า แต่มันคือการที่เราจะต้องพัฒนาศักยภาพพร้อมๆกันนะคะ คือการที่เดินไปด้วยกัน มันก็เลยทำให้เราได้ทั้งคำว่ามิตรภาพ และก็คำว่ากลายเป็นคนที่ดีขึ้นเพราะคนรอบข้างด้วยค่ะ
ครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับผมมองว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับสำหรับนิสิตนักศึกษาเนี่ยที่ใช้ชีวิตตลอดหลักสูตรในการเรียนของเราในมหาวิทยาลัยนะครับเพราะว่ากิจกรรมนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักการแก้ปัญหานะครับล่วงหน้าได้หมายถึงว่าเมื่อเกิดปัญหาใดปัญหาหนึ่งในกิจกรรมที่เราทำเนี่ยเราจะทำให้เราเนี่ยมีสปิริตนะครับมากขึ้นในเรื่องของการแก้ปัญหาล่วงหน้าเพราะแน่นอนในกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะต้องเกิดปัญหาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นปัญหาเล็กๆหรือว่ากิจปัญหาที่ใหญ่นะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับการที่เราเข้าร่วมนะครับหรือว่าเราทำกิจกรรมเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยรู้จักการทำงานที่เป็นทีมเวิร์กมากขึ้นจะบอกว่าปัจจุบันเนี่ยการทำงานที่เป็นระบบทีมเวิร์กเนี่ยนะครับมีความสำคัญมากเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถแจกแจงงานแล้วก็รู้หน้าที่ทำให้งานของเราเนี่ยนะครับมันสามารถบรรลุไปด้วยดี แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับ นี่คือมีความสำคัญมากเลยสำหรับคนทุกคนที่เข้ามาในมหาวิทยาลัยหากเรามุ่งที่ว่าเรียนอย่างเดียวนะครับ แน่นอนเราจะเสียเปรียบมากกว่าคนที่เรียนควบคู่กับการทำกิจกรรมไปด้วย เพราะว่าคนที่อ่าเป็นนักกิจกรรมนะครับ เราจะมองว่าในการทำงานของเขาเนี่ยอนาคตเนี่ยเขาจะเป็นผู้นำที่ดีมากกว่า เพราะว่าเขามีประสบการณ์เขามีความรู้ เขาเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหา หรือเราพูดง่ายๆก็คือสามารถเป็นผู้นำที่ดีในอนาคตได้ครับ
สำหรับกิจกรรมที่ได้เข้าร่วมนะคะถือว่าเป็นโอกาสนะคะเพราะว่ามันสามารถที่จะเป็นใบเบิกทางในการในการพัฒนาตัวเองได้เพราะว่าอย่างที่เราเรียนนิเทศศาสตร์ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าเราไม่มีกิจกรรมมาเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ไปสู่ชุมชนเนี่ยมันจะทำให้เราเรียนสูญเปล่าดังนั้นกิจกรรมเป็นตัวหลักโอกาสสำคัญที่จะทำให้เราพัฒนาบุคลิกภาพแล้วก็พัฒนาในด้านต่างๆค่ะ
ส่วนตัวนะคะคิดว่ากิจกรรมควรเป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ค่ะ เป็นกิจกรรมที่ควรมอบอะไรดีๆหลังจากที่กิจกรรมจบลงค่ะ ไม่ใช่กิจกรรมที่เราจำเป็นจะต้องบังคับให้คนอื่นเข้า ไม่ใช่กิจกรรมที่เราจำเป็นจะต้องได้รับอะไรกลับมาที่นอกเหนือจากคำว่าประสบการณ์นะคะ สมมติว่าเราทำกิจกรรมเพื่อเราต้องแลกกับอะไรบางอย่างหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการกระทำที่เหมือนว่าบางทีเราไม่ได้เต็มใจที่จะทำอะค่ะ เราควรเป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้กับคนทุกคนได้แสดงความคิดเห็น เป็นกิจกรรมที่ทำให้เราได้รู้จักกับคนรอบข้างมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ใช่เพียงการกิจกรรมที่เพื่อแลกกับการหวังผลประโยชน์ที่จะได้รับมาค่ะ
อ่าสำหรับกิจกรรมหนึ่งที่ผมชอบเนี่ยนะครับผมมองว่ากิจกรรมที่ควรที่จะจัดขึ้นมาเนี่ยครับจะต้องมีความสอดคล้องกับอ่าความเป็นศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของเรา นั่นก็คือนอกจากมองเรามองว่าอ่านวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีอุตสาหกรรมทุกอย่างเนี่ยมันล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยก้าวหน้าไปแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราสามารถที่จะพูดหรือว่ามีความคิดที่เป็นของตัวเอง กิจกรรมที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยก็คือกิจกรรมที่ทุกเพศทุกวัยอ่าทุกศาสนาเนี่ยนะครับสามารถมาอยู่ร่วมกันแล้วก็แสดงออกด้วยกันอ่าสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกัน นั่นหมายความว่าสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะเกิดในกิจกรรมนั้นๆน่ะมันจะเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราจะพูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือความเป็นพหุวัฒนธรรม หรือเราจะมองให้มันก้าวไกลกว่านั้นก็คือการเรียนรู้วัฒนธรรมด้วยกันทั้งวัฒนธรรมในบ้านเราแล้วก็วัฒนธรรมต่างประเทศ กิจกรรมเหล่านี้นะครับมันสามารถหล่อหลอมให้เราเนี่ยรู้จักการเรียนรู้ รู้จักการเข้าใจ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยอ่ามีประสิทธิภาพในเรื่องของการอ่าพัฒนาทั้งความเป็นตัวเองแล้วก็การเข้าสังคมอันกว้างครับ
อาจจะเป็นเออชอบในด้านบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ที่ไม่ไม่ใช่การเก็บขยะค่ะเช่นเราลงพื้นที่ข้างนอกไปช่วยเหลือชุมชนหรือว่าช่วยเหลือตาดีกาช่วยเหลือผู้ขัดสนอะไรแบบนี้ดีกว่าค่ะแล้วก็คือถ้าเกิดว่าเป็นกิจกรรมในมหาลัยมันมันก็มีอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอยากจะส่งเสริมในการทำสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมมากกว่าค่ะ
อันนี้นะคะคือความคิดเห็นส่วนตัวนะคะก็คือ การที่เราทำกิจกรรมแล้วได้ชั่วโมงกิจกรรมอะค่ะก็เหมือนย้อนกลับไปที่ตรงข้อสองอะค่ะว่าเราจะทำไปเพื่ออะไรเหมือนส่วนตัวนะคะคิดว่าการทำกิจกรรมที่เราชอบแล้วก็ได้ทำกิจกรรมที่เราชอบนั้นมันคือสิ่งที่ตอบแทนเรามาแล้วแต่ในเมื่อ เอาง่ายๆเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าชั่วโมงกิจกรรมอะค่ะก็ยังจำเป็นต่อบุคคลนั้นๆอยู่ซึ่งการที่เราจะจบตามหลักสูตรของมหาลัยได้เราก็จำเป็นจะต้องมีชั่วโมงกิจกรรมเพราะฉะนั้นนะคะก็อยากให้ชั่วโมงกิจกรรมอะค่ะ ให้กับทุกกิจกรรมเพราะว่าบางคนก็เลือกเข้ากิจกรรมที่ตัวเองชอบบางอย่างกิจกรรมที่ตัวเองชอบก็ไม่ได้ชั่วโมงกิจกรรมเพราะฉะนั้นนะคะถ้ามันเป็นไปได้ก็อยากให้ชั่วโมงกิจกรรมอะค่ะถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆก็อยากให้ยกเลิกเพราะบางทีบางอย่างมันไม่ได้ผลเอ่อมันไม่ได้มีผลอะไรตามมาค่ะเพราะว่าบางอย่าง คนคนอื่นต้องเอ่อเหมือนเราเองต้องเข้ากิจกรรมนั้นๆเพื่อจะเอาชั่วโมงกิจกรรมแต่ทั้งๆที่ความเป็นจริงเราก็ไม่ได้อยากเข้า อยากให้เปิดโอกาสตรงนี้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าอยากเป็นชั่วโมงกิจกรรมก็อยากให้มีชั่วโมงกิจกรรมในทุกๆกิจกรรมเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับผลประโยชน์ที่เท่ากันนะคะ
อ่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมที่มีการเก็บชั่วโมงอะนะครับเพราะผมมองว่าถ้ากิจกรรมนั้นน่ะมีความสำคัญหรือว่าสามารถดึงดูดทุกๆคนเนี่ยให้เข้ามาร่วมกิจกรรมนั้นได้ไม่จำเป็นจะต้องมีชั่วโมงกิจกรรมเข้ามาเพราะว่าการที่อ่ามีชั่วโมงกิจกรรมเนี่ยพยายามให้เด็กเข้ามาเพื่อเพื่อที่จะได้ชั่วโมงกิจกรรมซึ่งเราไม่แน่ใจว่าเนื้องานข้างในเนี่ยมันเป็นอย่างไรมันจะสื่อหรือว่ามันจะ อ่าถ่ายทอดมายังเราเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนในเรื่องของประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผลดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะทำกิจกรรมแล้วก็มีชั่วโมงกิจกรรมเข้ามาหากว่าเป็นกิจกรรมที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพกับเด็กๆหรือว่าเป็นประโยชน์กับเด็กๆที่สุดแล้วเนี่ยถ้ามีหรือว่าไม่มีก็ได้ไม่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 เป็นประเด็นที่สำคัญอะไรครับ
คือชั่วโมงกิจกรรมมันก็ ดี มันก็มีด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีอยู่ในนั้น ด้านดีนี่ก็คือมันสามารถเป็นตัวผลักดันให้เราเนี่ยเข้าเข้าร่วมกิจกรรมมากขึ้น แล้วก็เป็นด้านดีที่เท่ากับว่าเพื่อนที่ไม่ได้ไม่ชอบเข้าร่วมกิจกรรมจำเป็นที่จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเพื่อรู้จักคนอื่นมากขึ้น เพื่อรู้จักการอยู่ในสังคมมากขึ้น ส่วนในด้านไม่ดีอาจจะเป็นบางกิจกรรมที่เราไม่สะดวกที่อยากจะเข้าร่วม แต่ว่าเราถูกบังคับให้เข้าร่วม อันนี้ก็คืออ่าด้านที่ด้านด้านที่ไม่ดีอะค่ะ